สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่ไฟนะครับ นายกสโมสรนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์ครับ
สวัสดีค่ะ พี่คริส อุปนายกฝ่ายกิจการพิเศษ สโมสรนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ฟ้านะคะ เลขานุการสโมสรนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ
วันนี้นะครับ พวกพี่ก็จะพาน้องๆมาทำความรู้จักกับคณะวิทยาศาสตร์ของเรากันเลยครับ ตามมาเลย
ไปกันเลย
อุ้ยพี่คริสคะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเหรอคะ
ฮะ รอกันอยู่ที่ใต้ตึกฟักทองนั่นเองค่ะพี่ฟาอิช
เออพี่คริส พี่ฟ้าเนี่ยได้ยินข่าวมาคร่าวๆเลยนะคะว่าใต้ตึกฟักเนี่ยจะมีห้องเรียน
อ่า ค่ะ
แบ่งเป็นห้าห้อง แอล หนึ่ง แอลสอง
ค่ะ
แอล สาม แอล สี่ และก็ แอล ห้า ค่ะ
อ่า
ซึ่งห้าห้องเนี้ยใช้ทำอะไรได้บ้างรู้ไหมครับพี่คริส จัดกิจกรรมแล้วหนึ่ง
อ่ะจากกิจกรรมแล้วหนึ่ง
เรียนได้แล้วหนึ่ง
อ่ะเรียนอีกแล้วสอง
สอบได้อีกหนึ่ง
อ่ะเรียนสอบอีกสาม
อืมนี่ค่ะห้องแบบสารพัดประโยชน์เวอร์แต่ว่าแบบพี่ฟ้าก็ยังอยากรู้อีกค่ะพี่คริสว่า
อ่า ค่ะ
ในใต้ตึกฟักเนี่ยยังมีห้องอื่นอีกไหมคะนอกจากแบบห้องเรียนเนี่ย
อ่ายังมีด้วยกันอีกสองหน่วยงานนั่นเองค่ะ หน่วยงานทะเบียนหรือเรียกสั้นๆว่าห้องม่วงค่ะ และอีกหนึ่งหน่วยงานนั่นก็คือ หน่วยงานพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์นั่นเองค่ะ
อุ้ยก็เยอะอยู่นะคะใต้ตึกฟักเนี่ย
ค่ะ
งั้นเราไปตึกอื่นกันดีกว่าไหมครับพี่คริสเพราะว่าแบบตึกนี้ก็พอประมาณแล้ว
อ่าได้เลยค่ะ
เราไปตึกอื่นกันเถอะค่ะพี่คริสอยากรู้ใช่ไหมครับไปตึกไหน
เราไปกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาอยู่กันที่ตึกวอทอนั่นเองค่ะพี่ฟาอิช
เอยพี่คริสว่าแต่ตึกเมื่อกี้เนี่ยพี่พาแบบแนะนำไปแล้วว่าแบบมีห้องเรียนอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบตึกวอทอแบบมีห้องอะไรบ้างแบบมีความแบบสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างคะ
ค่ะ อ่าตึกวอทอของเรานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยห้องเรียน ห้องสอบ และห้องจัดกิจกรรมนั่นเองค่ะ จะมีห้องวทหนึ่งวทสองและวทสามนั่นเองค่ะน้อง
ฮะพี่คริสซึ่งแบบแล้วพี่ฟ้าเนี่ยได้ข่าวแบบได้ข่าวมานะได้ข่าวมาอีกแล้วคือรู้เก่งมากได้มาตลอด
ๆ ได้ข่าว อ่าอืมเก่งที่สุด
ตึกเนี้ยมีหลักสูตรด้วยเป็นจุลชีวะ
ค่ะ อ่า
วัสดุศาสตร์แล้วก็วิทยาศาสตร์โพลิเมอร์
ใช่แล้วค่ะพี่ฟาอิชจริงเลยค่ะพี่ฟาอิชค่ะ
จริงใช่ไหมคะ ณจุดจุดนี้นะคะและณจุดจุดนี้อีกหนึ่งครั้งนะคะที่สำคัญเลยตึกนี้ยังเป็นแบบแลนด์มาร์ค
อ่าเป็นแลนด์มาร์ค
อ่าแลนด์มาร์คที่สำคัญมากของแบบคือถ้าแบบใครหลงแบบเฮ้ยฉันขับรถแล้วแบบเฮ้ยฉันจะไปตรงไหนฉันหาอะไรไม่เจอเลย
อ่ะ อ่า
เราทำยังไงเรามองหาสิ่งหนึ่งค่ะพี่คริส
เราหา ใช่ค่ะเราจะไปหาไดโนเสาร์กันนั่นเองค่ะน้อง
นั่น นะถ้าหาไดโนเสาร์เจอคือเจอคณะเลยว่าแบบวิทยาศาสตร์อะไรแบบนั้นซึ่ง
ๆใช่ค่ะ อยู่ตรงไหน
ใช่ซึ่งไดโนเสาร์นี้คือเราเลี้ยงไว้
ไม่ค่ะปล่อยสาธารณะค่ะ
<laughs> เราปล่อยให้น้องกินหญ้าเองนะคะก็คือแล้วน้องมีชื่อไหมครับพี่คริสแบบเผื่อจะได้เรียกกันอะไรแบบเนี้ย
ใช่ อ่าโดยไดโนเสาร์ของคณะวิทยาศาสตร์นะคะจะประกอบไปด้วยสามตัวแล้วก็ชื่อตัวที่หนึ่งคือน้องห้ามน้องปีนและน้องปายค่ะ
หุยมีชื่อด้วยน่าเรียกน่ารักจังเลยงั้นไปตึกต่อไปกันดีกว่าครับพี่คริสแต่
ใช่ ได้เลยค่ะ
แต่ถ้าเราเดินมันก็แบบ
เหนื่อยเหงื่อตกใช่ไหมคะ
เหนื่อยแบบเหงื่อมันตกสำหรับคนสวยๆอย่างเราแบบมันก็แบบเออต้องมีกิมมงกิมมิกนิดนึงนะคะ
อ่า พร้อมค่ะ
พร้อมนะคะ ยกมือขึ้นมือค่ะ เออพี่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 คริสคะเออพี่ฟ้าว่าเราเราวับมาผิดที่ไหมคะ
น่าจะผิดที่ค่ะพี่แบบขนลุกมากเลยค่ะเป็นแบบห้องปฏิบัติการมหกายวิภาคศาสตร์อะไรแบบเนี้ยน่าจะแบบ
ชื่อ ไง น่าจะ
อาจารย์ใหญ่หรือเปล่าคะพี่ฟาอิด
ใช่ใช่ค่ะพี่คริสเออคือคณะเรามีเรียนกับท่านอาจารย์ใหญ่ด้วยค่ะพี่ว่าเรา เราพาไปที่อื่นกันไหมคะ
น่าจะดีนะคะ
ขึ้นมือนะคะพี่คริส
โล่งไปสักนิดนึงค่ะพี่ฟาอิชค่ะ
ใช่ใช่ครับพี่คริสค่ะแบบก็เราวับมาถูกที่กันแล้วนะคะ
ใช่ ย้ายไปผิดที่เล็กน้อยเองค่ะ
ใช่ค่ะก็แบบวับผิดชีวิตเปลี่ยนแบบนี้ดีกว่านะคะอ่ะเรากลับไปดีกว่าก็ห้องที่เราตั้งใจจะพาน้องๆมานะคะก็คือห้อง
<laughs> ค่ะ
เอ็น เอ็ม แอลนั่นเอ
ใช่ห้องเอ็น เอ็ม แอลค่ะ
ง
โดยห้อง เอ็น เอ็ม แอล นะคะ จะประกอบไปด้วยห้องเรียนและห้องสอบค่ะ โดยจะมีอยู่ สอง ห้องนั่นเองค่ะ เอ็น เอ็ม แอล หนึ่ง และ เอ็น เอ็ม แอล สอง ค่ะ โดยนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์นะคะ และนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์หรือคณะอื่นๆนะคะ สามารถเข้ามาใช้บริการห้อง เอ็น เอ็ม แอล ได้เลยนะคะ
ค่ะก็ก็ประมาณนี้นะคะพี่คริสขาในตึกนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปตึกตึกถัดไปกันดีกว่านะคะแบบ accent มันดีนิดนึงก็แบบมันตึก
ใช่ ได้เลยค่ะ อ่า เป็นตึกนะคะ
อ่าค่ะก็เดี๋ยวจะไปตึกถัดไปกันนะคะเดี๋ยวเราจะเดินแล้วก็แบบทะลุไปเลยค่ะพี่คริสค่ะ
ค่ะ อ่าเดินทะลุไปเลย พร้อมนะคะ
ไปค่ะพี่คริส
ค่ะ ที่เรายืนกันอยู่นี้ค่ะ เป็นโรงอาหารคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ
ซึ่งพี่คริสคะโรงอาหารเราเนี่ยมีอาหารหลากหลายมากเลยค่ะพี่คริสขาก๋วยเตี๋ยว
โอ้ย น่าจะอร่อย อ่าก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งมีมีร้านขายขนมด้วยพี่คริส
อ่ะร้านขายขนมได้ข่าวว่าอร่อยมากเลยค่ะ
พี่ชอบกินมาก อร่อยจริงยังมีร้านข้าวแกงอีก
ร้านข้าวแกงข้าวแกงป้าเจียมใช่ไหมคะ
แล้วสำหรับน้องมุสลิมใช่ค่ะประเจียม
อ่า ข้าวแกงป้าเจียม
สำหรับน้องมุสลิมไม่ต้องกลัวค่ะมีร้านอาหารมุสลิมด้วยนะคะก็แล้วก็โรงอาหารเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์กลางเลยก็ว่าได้
เป็นศูนย์กลาง
เพราะว่าอะไรคะพี่คริสเดี๋ยวเราจะแนะนำให้ดูนะคะว่าโรงอาหารอ่ะมันเชื่อมกับตึกอะไรบ้าง
มัน ค่ะ
พร้อมครับพี่คริสสามสี่ค่ะด้านหน้าเป็นฟิสิกส์ค่ะด้านบนเป็นคณิตศาสตร์ค่ะด้านหลังเป็นเคมีค่ะ
ค่ะ
และที่สำคัญค่ะยังมีตึกวิทยาการคอมพิวเตอร์อยู่อีกด้านเยื้องนะคะ
ค่ะ
อาคารกิจกรรมและที่สำคัญที่สิ่งสถิตของพวกเราค่ะพี่คริสค่ะ
ห้องสโมสรนะคะ ถ้าน้องๆเดินมาบริเวณนี้จะเห็นทางห้องสโมสรนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์ค่ะ อยู่บริเวณซ้ายมือน้องๆสามารถ
แบบเดิน walk in เข้ามาได้เลยแบบถ้าแบบอยากจะเจอพวกพี่อะไรแบบนี้ก็แบบสามารถแบบก็ก็ก็เปิดประตูเปิดออกดูอ๋อน้องมาอะไรประมาณนี้นะคะ
อ่า
งั้นเราไปกันตึกต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะพี่คริสนั่นก็คือตึก บี เอส ซี ค่ะพี่คริสค่ะ
อ่าตึก บี เอส ซี แต่ บี เอส ซี นั้นพี่ขออุบอิบไปก่อนนะคะว่า บี เอส ซี อ่ะเป็นอะไร มีอาคารอะไรบ้าง และมีห้องอะไรบ้างนั้น ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อาคาร บี เอส ซี ค่ะ หรือชื่อเรียกว่าอาคารเรียนและปฏิบัติการพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ค่ะ โดยอาคารหลังนี้นะคะ จะประกอบด้วยกัน สิบ ชั้น โดยจะเป็นทั้งห้องเรียน ห้องสอบ และห้องปฏิบัติการค่ะ
แถมยังเป็นที่ตั้งของ สี่ หลักสูตรอีกด้วยค่ะ ซึ่งหลักสูตรก็คือมี ไอ ซี ที เลยหนึ่ง ไอ ที ต่อเนื่องเราหนึ่ง ยังมีวิทยาศาสตร์ประยุกต์แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีชีวภาพด้วยค่ะพี่คริสขา
อ่าสี่หลักสูตรเลยด้วยกันค่ะ
ค่ะ แล้วก็วันนี้เองเนี่ยพี่คริสเราสองคนเนี่ยยังมีเรียนแลบด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ มีเรามีเรียนแลบว่าแต่เป็นแลบอะไรนะคะพี่ไฟ
เป็นแลบเคมีนั่นเองค่ะพี่คริสขา
อ่าเป็นแลบเคมี งั้นเดี๋ยวเราไปเรียนแลบกันเลยนะคะ
เดี๋ยวพี่พาน้องๆไปชมบรรยากาศในห้องแลบของเรากันค่ะ
ประชาสัมพันธ์คณะวิทยาศาสตร์มอ ขอต้อนรับนักศึกษาใหม่คณะวิทยาศาสตร์ และขอประชาสัมพันธ์ช่องทางในการติดต่อข่าวสารที่จะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว พร้อมสาระวิทยาศาสตร์ที่จะมาความรู้ให้กับทุกๆคน สื่อออนไลน์ของคณะวิทยาศาสตร์ Facebook Instagram Twitter ค้นหา PSUSci YouTube Channel สำหรับสาระวิทยาศาสตร์ ผ่านวิดีโอ ค้นหา PSUSci หรือใครที่ชอบติดตามรับฟังสาระวิทยาศาสตร์ ผ่านช่องทางพอดแคสต์ทาง Apple Podcast และ Spotify ค้นหา PSUSci หรือช่องทาง ไลน์ Official ค้นหาผ่าน ไอ ดี โดยพิมพ์ แอท PSUSci และเว็บไซต์คณะวิทยาศาสตร์มอ ที่จะรวบรวมเรื่องราวข่าวสาร ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ซี ไอ ดอท พี เอส ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช แค่นี้ก็จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญของคณะวิทยาศาสตร์แน่นอน
ฮะฟ้า
สวัสดี
เราไปเรียนแลบกันใช่ไหมเนี่ย
ใช่เรามาเรียนแลบ
นี่คือรอเรียนแลบที่ศูนย์เก้าศูนย์สามปะ
ห้องเดียวกันเลย
อ่ะงั้นเรารีบไปกันเถอะ
ไปเรามากันเถอะงั้น
อ่ะเราก็มาถึงห้องแลบกันแล้วนะคะ พี่ๆขอยินดีต้อนรับน้องๆสู่รั้วคณะวิทยาศาสตร์ด้วยค่ะ งั้นพี่ๆขอตัวไปเรียนแลบกันก่อนนะคะ บ๊ายบาย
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 ค่ะ
ค่ะ